ความซวยไม่หมดง่ายๆค่ะเขมรส่ออดอยากข้าวทั่วประเทศตายเรียบทุ่งนาโดนน้ำท่วมยับรัฐบาลก็เมินเยียวยาค่ะ อีกหนึ่งวิกฤตประเทศที่ทางกัมพูชายังคงหาทางออกไม่ได้นะคะเมื่อราคาข้าวกัมพูชาดิ่งเนื่องจากความต้องการข้าวทั่วโลกลดลงเนื่องมาจากฟิลิปปินส์ระงับการนำเข้าข้าวอินโดนีเซียลดการซื้อข้าวและอินเดียระบายข้าวในคลังออกสู่ตลาดรวมถึงปัจจัยต่างๆค่ะแต่ว่าราคาปุ๋ยในกัมพูชากลับสวนทางส่วนหนึ่งก็เพราะว่าปุ๋ยเนี่ยนำเข้าจากไทยแต่เมื่อมีกรณีพิพาทราคาปุ๋ยก็สูงขึ้นส่งผลต่อต้นทุนและเมื่อนำเข้ามาจากที่อื่นกลับมีราคาที่สูงกว่าเดิมค่ะโดยในโพลเกษตรกรชาวกัมพูชาระบุว่าราคาข้าวไม่เคยลดลงต่ำเท่าปีนี้และแสดงความกังวลเกี่ยวกับต้นทุนปุ๋ยที่เพิ่มสูงขึ้นโดยกล่าวว่าหากไม่มีปุ๋ยเกษตรกรจะต้องประสบปัญหาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเนื่องจากศัตรูพืชและโรคพืชมันแพงและราคาข้าวก็ลดลงเรื่อยๆเขากล่าวค่ะบอกว่าเกษตรกรทุกคนกำลังเผชิญกับความท้าทายในการทำกำไรให้เพียงพอกับต้นทุนปุ๋ยและยาโดยข้าวกัมพูชาเป็นหนึ่งในสินค้าส่งออกสำคัญของกัมพูชาก็คาดว่าจะมีการซื้อกันเองในประเทศการส่งออกไม่เพียงเท่านี้ค่ะกัมพูชายังต้องทนทุกข์กับข้าวติดโกดังล้านตันเวียดนามเมินรับซื้อสูญมูลค่ากว่า300ล้านดอลลาร์ถือเป็นการเผชิญวิกฤตข้าวครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเมื่อเวียดนามประกาศระงับการนำเข้าข้าวกัมพูชาล็อตใหม่ทั้งหมดส่งผลให้ข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วกว่า1ล้านตันไม่สามารถส่งออกหรือตีสีจำหน่ายในตลาดต่างประเทศได้เหตุผลเบื้องหลังการปฏิเสธของเวียดนามสาเหตุก็มาจากมาตรฐานคุณภาพและความชื้นข้าวบางล็อตจากกัมพูชามีสารปนเปื้อนเกินมาตรฐาน EU และความชื้นสูงจากฤดูฝนที่ยาวนานผิดปกติปริมาณติดค้างข้าวกว่า 500,000 ตันที่เตรียมส่งไปเวียดนามต้องเก็บไว้ในโกดังและท่าเรือส่งผลสูญเสียประมาณ150ล้านดอลลาร์สหรัฐผลกระทบต่อเกษตรกรโดยเฉพาะจังหวัดสำคัญอย่างบันเตียเมนเจยและกัมพอดเกษตรกรต้องหยุดการสีข้าวเพราะขาดตลาดรับซื้อราคาข้าวเปลือกลดจากตันละ300ดอลลาร์เหลือเพียง90ดอลลาร์ค่ะความซวยไม่หมดเพียงเท่านี้นอกจากข้าวจะส่งออกไม่ได้แล้วก็ยังเก็บเกี่ยวไม่ได้อีกค่ะทำเอาชาวบ้านถึงกับท้อใจว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปดีซึ่งทางด้านเพจส่องเขมรนะคะได้รายงานว่าเมื่อวันที่10ตุลาคมคนเขมรในพื้นที่โพเรียงจังหวัดไพแวงกัมพูชาได้โพสต์คลิปค่ะท้อแท้กับน้ำท่วมขังนาข้าวมา1อาทิตย์แล้วไม่มีท่าทีจะลดลงข้าวกำลังตั้งท้องออกรวงเสียหายทั้งนาราคาข้าวก็ตกต่ำข้าวเน่าคาโกดังซ้ำไอ้ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวก็โดนน้ำท่วมหนักระบายออกไม่ได้งานนี้รัฐบาลจะว่าอย่างไรเมื่อไรนาประชาชนเสียหายหนักแม้แต่การเกษตรที่เป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขมรก็ยังมาพังราบเป็นหน้ากลองหรือว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะสนใจแต่กู้เงินสร้างประเทศอย่างเดียวค่ะ
បាទស្វាគមន៍មកសមុទ្រព្រៃវែងបាទសមុទ្រព្រៃវែងនៅលិចឡើយទេមើលនៅលហលហើយបាទឆុកឆែហ្នឹងលិចអស់ហើយមើលឆៅឆាយអាលួយអាលួយបហើយតិចស៊ីអីទៀតអើយឆុកឆាយហ្នឹងវេទនាមែនទេអាស្រូវថោកអីចឹងទៀតបាទចប់ហ្មងណា។